ครับสวัสดี FC ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็ ลูกอีสานพารวยครับผมก็ได้พามาที่ดอนปู่ตาครับ เป็นหยังคือได้มาแม่นบ่ครับ มี FC ท่านหนึ่งครับ เพราะว่า เพิ่นก็อยู่ไกลครับบ่มีเวลามากราบไหว้ ปู่ตาครับ หรือปู่ทองมา เพิ่นเลยเม้นมาบอกว่าให้ไป ดอนปู่ตาได้บ่เพิ่นสิ อยากขอพรครับผม ครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศดอนปู่ตาครับ มื้อนี้ก็เพิ่นปิดเนาะครับเนาะเป็นมื้อนี้เป็นมื้อหวยออกครับผม เพราะว่าเพิ่นก็ปิด เพราะว่าช่วงนี้จะเป็น ช่วงอยู่ในช่วงโควิดครับผม มันก็ บ่สะดวกครับผม ครับนี่ก็บรรยากาศภายในครับ เป็นดอนปู่ตาครับผม ครับ อันนี้ผมก็ได้มาตามสัญญาแล้วครับผม เพราะว่า FC อยากเห็นครับผม FC ว่าบ่เคยมาจักเที่ยครับ อยู่ไกลครับผม ได้เม้นมาบอกว่า ไปให้ได้บ่อยากอยากเห็นดอนปู่ตาตอนนี้ครับผม ว่าเป็นจั่งใด ผมก็ต้อง ได้มาครับพา มาทำเฮ็ดคลิปครับ หรือเฮ็ดข่าวไปฝาก FC ครับผม ครับคันมักคันชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆ ของทางช่อง ลูกอีสานพารวยครับผม ครับนี่ก็เป็นภายในครับผมจะเงียบจักหน่อยครับมื้อนี้เพราะว่า เพิ่นปิดครับผมเพราะว่า มื้อนี้ก็วันที่หนึ่ง มีนาหกสี่เนาะครับก็เป็นมื้อหวยออกพอดี เดี๋ยวถ้าลุ้นเลขลุ้นหวยไปพร้อมๆกันครับผม ว่าเลขสำนักใดสิเข้าหรือบ่เข้าครับผม เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งทางในครับเป็น ศาลปู่ตาทองมาครับ จะเป็น ศาลแรกที่ว่าสูงๆก็ เป็นหอโรงปู่ตาครับหลังที่ว่า เสียใจใหญ่เพิ่นถูก ลอตเตอรี่ครับประมาณสักห้าล้านกว่าเพิ่นเลยได้มาถวายปู่ตาครับผม หลังที่สองนี่ก็ ถูกงวดถัดมาครับผม ถูกถัดมาผมก็อยู่ประมาณหลักแสนนี่แหละผมก็จำบ่ได้กัน เพราะว่ามัน ผ่านมาแล้วประมาณสัก สาม สามเดือนสี่เดือนได้ครับผม ที่เพิ่นเอามาถวายกัน ครับ เอฟ ที FC ท่านใดที่รับชมอยู่ก็ ขอพรปู่ตาได้เด้อครับ ผมสิพามาขอพรมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิพามาขออยู่ทางนอกแหล้วครับผม มาครับมาขอพรไปพร้อมๆกันครับผม ข้าพเจ้าลูกอีสานพารวย ข้าพเจ้าได้มาขอพร กับปู่ทองมา ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่รับชมข้าพเจ้าอยู่ณที่ตอนนี้ ก็ขอให้ร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งไหน หวังสิ่งไหนขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ครับนี่ก็ ผมก็ขอพรไปเสร็จสิ้นแล้วครับ ที่ท่านใดที่ รับชมอยู่ก็ขอพรไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ ผมก็ อาตมาแล้วครับมาจากเฮ็ดงานครับลงมา ถึงเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับผมก็ได้มา เฮ็ดคลิปอยู่วัดกุดแห่พอดีครับ หลังเพิ่นปล่อยหวยมาสามงวดครับ ที่ว่าถือสามงวดกันติดๆแล้วครับ ผมก็ได้นำเพิ่นอยู่ครับสองงวดติดคือกัน ก็พอได้ใช้อยู่ครับผม อ่า อันนี้ก็มาเก็บภาพ ที่ดอนปู่ตาครับผมไปฝาก เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นเพิ่นอยาก นั่นเพราะว่าเพิ่นมาบ่ได้ครับเพราะว่าช่วงนี้ติดโควิดครับผม บางคลิปผมก็บอกว่าบ่ต้อง บ่ต้องมาก็ได้ครับผมเม้นมาบอกผมก็ได้ อยู่เขตพิบูลรักษ์หรือบ้านดุง หนองหานเขตอุดรครับผมเดี๋ยวผมสิ พาไปเบิ่งครับผมหวยเด็ดๆหวยดังๆอยู่ตรงใดอยู่วัดใด ผมสิไปหามาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับผมได้รับฟังรับชมกัน เพราะช่วงนี้เป็นโควิดก็นอน เปิดพัดลมเย็นๆนอนทอแอร์เย็นๆอยู่ห้องก็ได้เบิ่งครับผมก็ได้รู้ ทันข่าว ครับผม เดี๋ยว ต่อไปผมก็สิพาไปเบิ่ง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เสร็จก็สิพาไปเบิ่ง เกาะแก้วครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับหรือขุมทรัพย์พญานาคครับผมเดี๋ยวผมจะพาเขาไป เบิ่งหรือไปชมด้านในเนาะครับเนาะว่าเป็นจั่งใดสวยงามไปที่ ตอนนั้นที่ว่าสร้างบ่ทันได้เสร็จอยู่ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้เป็น โครงการ สร้างครับหรือเป็นบูรณะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งด้านในเนาะ อ่าอันนี้ก็คือ ผู้ใดมาก็อย่าลืมถอดรองเท้าด้วยครับหรือถอดเกิบครับผม คนอีสานเราก็ถอดเกิบเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเงียบๆอยู่ครับผมมื้อนี้ อ่า นี่ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับหรือว่าเป็นขุมทรัพย์พญานาคครับผม อ่า อ่าถึงนี้แล้วเดี๋ยวผมสิ มาพา เอฟ ซี มาขอพรอีกครับผม อ่าเด้อมาขอพรนำกันบัดนี้ ข้าพเจ้าลูกอีสานพารวยข้าพเจ้าได้มากราบขอพร ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามข้าพเจ้าอยู่ณตอนนี้ก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งไหนหวังสิ่งไหนก็สมความปรารถนากันทุกท่านนะครับ สาธุ ครับผมตอนนี้ก็ขอพรเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็สิพาย่างเบิ่งรอบๆนะครับเนาะ นี่ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับที่ว่า ก่อนหน้านี้จะเป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำเก่าครับหรือเป็น เพิ่นสิเอิ้นเป็นสร้างแซงครับเป็นสร้างสมัยเก่าครับผม บางคนก็ว่าขุมทรัพย์พญานาคเพราะว่า ปู่ที่ว่าเพิ่นอยู่วัดนี้เพิ่นก็ ผมไอ้วันศีลใหญ่ครับ สิบห้าค่ำเพิ่นจะเห็นลูกไฟขึ้นมาครับเห็นเป็นประจำครับตรงนี้ครับผม เห็นลอยขึ้นมาเห็นประจำครับเพราะว่า ข้างล่างสร้างนี่หรือว่าเป็น ข้างใต้บ่อนี่อาจสิมี ของหรือมีขุมทรัพย์มันคล้ายๆเป็นขุมทรัพย์พญานาคเนาะครับ บางคนแถวนี้เขาก็เอิ้นแต่ติดปากกันก็ว่าขุมทรัพย์พญานาคครับผม ก็เป็นบ่อน้ำเก่าครับผม ครับผมผมก็พาย่างเบิ่งรอบๆครับพา เอฟ ซี มาเบิ่งรอบๆครับผม ครับคันมักคันชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับคันบ่มักก็กดแชร์ให้จักหน่อยแหน่ก็ได้ครับผม <laughs> เพราะเป็นกำลังใจให้กับ ลูกอีสานพารวยครับผมพามาเบิ่งมื้อนี้ครับ เพราะว่าว่าสิมาแต่เมื่อวานล่ะเพิ่นขอมาแต่เมื่อวานล่ะแต่ว่านี่ผมเลยไปอัปคลิปลง ผมเลยลงไปลบคลิปถิ้ม <laughs> เลยได้มาลงใหม่ครับผม ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านผมเด้อมื้อนี้ ปกติว่าสิลง หวยของดอนปู่ตาแต่เมื่อวานนี่ครับ แต่มันลงบ่ได้ก็เพราะว่าผม ไปลบคลิปพอดี เลยได้มาลงใหม่ครับผม ครับ นี่ก็เป็นหอปู่ชีปะขาวครับมีบ้านเลขที่ปู่ชีปะขาวครับผม แห่มาประมาณแห่มาจากกรุงเทพประมาณวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วครับผม แห่มาใหม่ๆครับ ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับผมผมก็อยากขอบคุณ FC ทุกท่านที่ว่า มารับชมหรือว่าเป็นกำลังใจผมที่ว่า ผมเฮ็ดคลิปไปมื้อเดียวครับผมได้ยอดคนติดตาม ยี่สิบเอ็ด คนครับผมก็ ผมก็ถือว่า อยากขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่ว่ามาเป็นกำลังใจให้กับ ช่องน้องใหม่ครับผมเป็นช่อง ลูกอีสานพารวยครับผมผมก็เพิ่งมาหาเฮ็ดคือกันครับผม ครับต่อไปผมก็พาสิพาไปเบิ่งเกาะแก้วนครนะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดก็ห่างอยู่ห่างจากนี้ไปบ่ไกลครับประมาณสัก ห้าร้อยเมตรครับ ประมาณนี้แหละครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงเกาะแก้วนครเรียบร้อยแล้วครับผมเป็น เป็นเกาะกลางน้ำครับผม ชาวบ้านนี่ก็ก็เอิ้น เกาะแก้วนครครับผม ว่า ตอนนี้มันก็บ่ทันได้สร้างขึ้นนะครับบ่ทันบูรณะขึ้นครับผมเพิ่ง จัดเตรียมสถานที่ครับผม ข้างในก็กำลังจะมีโครงสร้าง กำลังเฮ็ดโครงสร้างขึ้นครับผม ผมก็พามาฮอดเดี๋ยวผมจะพาข้ามไปเบิ่งครับ โอ้ คลิปเดียวคุ้มเลยเด้อนี่ FC คลิปเดียวได้สามสถานที่นี่คุ้มคักอีหลีครับ โอ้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 ย เสียวเสียว อย่างนี้นะนี่ ครับผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยว พาข้ามไปจั่งใดน้อบัดนี้ นี่ครับก็เป็นเกาะกลางน้ำครับตรงนี้จะจะเป็นแพครับ ต้องใช้แพข้ามไปครับแพน่าจะเป็นตัวใหญ่นะแพ อืมเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งกันว่าสิข้ามไปได้จั่งใด เออบัดนี้นี่ข้ามไปบ่ได้เด้อคัน FC ครับผม เพราะว่า เพิ่นล็อกไว้ครับผมเพิ่นล็อกไว้ เพิ่นใส่โซ่ไว้ โอ้มามื้อนี้บ่ได้เข้าไปสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ปานใดมื้อนี้ เพราะว่าเป็นมื้อปิดครับผมเพิ่นปิด ก็ได้พา FC มาเบิ่งแต่ภายนอกครับผมบ่ได้เข้าไปภายใน ครับคันมักคันชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆของทางช่อง ลูกอีสานพารวยครับผม เสียงหยังล่ะเอาเอาเอา ปลายังเข้าไปอยู่ในถุงมาทีนี้ <laughs> โอ้ นึกว่าเสียงอิหยังนึกว่ามีอู้ โอ้ ต้องเฮ็ดดีๆแล้วนี่ เที่ยวคน มาเที่ยวมากราบสักการะนี่ ตกปุ๊บปั๊บลงไปในน้ำบ่เป็นท่าเลยนี่ <laughs> ต้องเฮ็ดให้เป็นโอ้โอ้ ครับ ผมก็พามาฮอดแล้วครับพามา เบิ่งได้แต่ภายนอกครับผมนี่ครับเป็น เกาะแก้วนครครับผมเกาะแก้วนคร กำลังจะบูรณะขึ้นครับหรือจะสร้างขึ้น ผมว่าผมเห็นแสงอีหยังอยู่ในเกาะนะเมื่อกี้นี่ ตอนขี่ลงมาเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับเด้อ พาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่ง ครับผมก็ข้ามข้ามมาแล้วครับ มันมีแสงอยู่ดีครับแสงอยู่ตรงกอไผ่ครับ กอไผ่ทางซ้ายมือครับถือว่ามีกกไม้ใหญ่สูงๆกอแรกบ่แม่นครับกอที่สองครับผมเลี้ยวเบิ่งอยู่ฝั่งนี้ผมก็ว่า น่าจะเป็นลูกแก้วหรือ พระพุทธรูปอุ้มแก้วเนาะ ผมก็บ่แน่ใจคือกัน นะครับแต่อยู่ในกล่องผมอาจจะบ่ชัดจักหน่อย ว่าโทรศัพท์ผมก็บ่ได้ซื้อมาหรูหราปานใดเพราะว่าผมก็แต่เปิดช่องใหม่ ก็พอบันทึกภาพได้ครับผมโทรศัพท์ ก็บ่ได้ราคาสูงหลัก หมื่นหลัก อันคือเจ้าผมก็อยู่หลักพันนี่ครับสองสามพันนี่ครับโทรศัพท์ ก็ได้พอได้เก็บคลิปเก็บภาพไป ฝาก เอฟ ซี ครับผม พาขามมาฟังนี่ครับ ครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบกันฝากก็ชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆของทางช่องลูกอีสานพารวยครับว่าผมสิพาไป เบิ่งหวยเด็ดหวยดังอยู่สถานที่ใดเนาะครับเนาะ สิมี หลายจุดอยู่ครับอยู่เขตอุดรครับที่ว่าหวยเด็ดหวยดังๆมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่ามื้อนี้หวยสิออกตัวใดเนาะว่าสิเข้าสำนักใด คันเข้าสำนักใดผมสิพาไปติดตามสำนักนั้นก่อนหมู่เลยครับผม ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่ด้วยครับเป็นช่อง ลูกอีสานพารวยครับผม เป็นช่องเกี่ยวกับหวยเด็ดหวยดังครับ แต่มื้อนี้ก็บ่มีหวยเด็ดหวยดังนะครับคลิปนี้ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นภาพบรรยากาศของ ดอนปู่ตาครับผมได้พามาเบิ่งครบเลยครับมื้อนี้มีดอนปู่ตา มี บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ เกาะแก้วนครครับคลิปในคลิปเดียวนี้ ครบเลยครับเป็นสามสถานที่ครับในคลิปเดียวครับผม ครับผม คุ้มอีหลีครับเบิ่งคลิปเดียวจบเลยครับสามสถานที่ครับผม ครับผมมากันชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับครับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผมจบตรง ที่ เกาะแก้วนครนะครับเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง น้องไม้ครับช่อง ลูกอีสานพารวยครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ